สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้วนะคะ จำได้ไหมเอ่ยคาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไป อ่าเรียนเรื่องสสารรอบตัวใช่ไหมคะ จำอีก จำได้ไหม สสารรอบตัวก็คืออะไรเอ่ย สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะมองเห็นหรือว่ามองไม่เห็นเนาะ เช่นอะไรบ้าง บ้านเรือน ตึก ใช่ไหมคะ ต้นไม้ ดิน อากาศ ความร้อน ใช่ไหมคะ ถึงเราจะมองไม่เห็นแต่เราสามารถสัมผัสมันได้ใช่ไหมคะ และที่สำคัญ สสารเนี่ยมันมีมวลใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องการที่อยู่เนาะ อย่างเช่นอากาศใช่ไหม มันก็มีมวลของมันนะคะ และที่อยู่ของมันก็คือล่องลอยไปมาใช่ไหมคะ อ่า เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีใช่ไหมคะ ใช้ในการหายใจก็เป็นอากาศเช่นเดียวกันเนาะ พอจะจำได้ใช่ไหมคะ เรื่องของสสารในคาบที่แล้ว อ่า แล้วก็มีแบ่งออกเป็นสามสถานะใช่ไหมคะ ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ คาบนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องสมบัติของของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สนั่นเองเนาะ ว่ามีสมบัติเป็นยังไง สมบัติก็คือลักษณะเฉพาะตัวของสิ่งนั้นๆนะคะ ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาหรือว่าสัมผัสหรือว่านำไปทดสอบแล้ว จะสามารถระบุได้ว่าของชิ้นนั้นเป็นอะไร ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเห็นสมุดใช่ไหมคะ อ่า แล้วนักเรียนรู้เลยว่าสิ่งนั้นคือสมุด เช่นอะไรบ้าง ทำมาจากกระดาษใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มีหน้าปกอะไรแบบนี้ใช่ไหม นั่นก็คือสมบัติของสมุดนั่นเองนะคะ ที่บ่งบอกให้นักเรียนได้รู้ว่าเจ้าของสิ่งนี้คือสมุดใช่ไหมคะ มีสถานะเป็นของแข็งเนาะจับต้องได้นะคะ นี่จำได้ไหมคะที่แล้ว อ่า ให้นักเรียนแยกประเภทก่อนว่าอะไรเป็นของแข็งของเหลวแก๊สบ้างคะ อ่า เริ่มจากของแข็ง อ่ะค้อนใช่ไหมคะ คือของแข็งเก่งมากเลย ต่อไปของเหลวล่ะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะ น้ำส้มกับเหงื่อใช่ไหมคะ เป็นของเหลวนั่นเองเนาะ ส่วนแก๊สก็จะเป็นการย่างใช่ไหมคะ มีควันขึ้นมาตรงนี้เป็นแก๊สเนาะ แล้วก็แก๊สในลูกโป่งใช่ไหมคะ โอเค นักเรียนแยกออกใช่ไหมคะ จำได้เนาะ เรามาดูอย่างแรกก็คือของแข็ง สมบัติของของแข็งนะคะ ก็คือมีรูปร่างแล้วก็ปริมาตรคงที่ อย่างเช่นก้อนหินใช่ไหม มันมีรูปร่างของมันแล้วก็ปริมาตรคงที่คือรูปขนาดของมันใช่ไหมคะ อ่า มีทั้งรูปร่างแล้วก็ขนาดเหมือนเดิมเลย นักเรียนอย่าทำให้มันแตกก่อนนะคะ ให้มันเป็นรูปร่างเดิมก่อนเนาะ เป็นอาจจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมเป็นอะไรก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาอนุภาคของของแข็งเนี่ยอยู่ชิดกันมาก มีการจัดตัวอย่างเป็นระเบียบนะคะ ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้เนาะ แล้วก็เมื่อนำของแข็งใส่ในภาชนะใด ของแข็งก็จะมีรูปร่างและปริมาตรเท่าเดิม เช่นนักเรียนเอาลูกหินไปใส่ในกะละมังใช่ไหมคะ ลูกหินก็ยังคงเป็นลูกหินเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนาะ ใส่ในกะละมังเสร็จแล้วเอาไปใส่ในแก้ว ลูกหินก็ยังคงมีรูปร่างเหมือนเดิม น้ำหนักมันก็ยังเท่าเดิมนะคะ แล้วก็นี่เป็นตัวอย่าง มีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นของแข็ง ดินสอ ชาม กระป๋อง โต๊ะ เก้าอี้ ได้ใช่ไหมคะ ไม้ เหล็ก เนาะ อ่า อันนี้ก็คืออนุภาคภายในของของแข็งนะคะ ก็คือเรียงชิดติดกันแบบนี้เลยนะคะ ทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้เนาะ ก็เลยมีรูปร่างที่แน่นอนนะคะ อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงไป ต่อมาคำถามครูขอถามว่า เพื่อทดสอบนักเรียนนะคะ ข้อใดไม่ใช่สมบัติของของแข็ง กรูปร่างคงที่ ขปริมาตรคงที่ คอนุภาคอยู่ติดกันอย่างเป็นระเบียบ งรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ อ่าคำตอบคือ งองูใช่ไหมคะ ไม่ใช่สมบัติของของแข็งเนาะ เพราะของแข็งเนี่ยรูปร่างจะเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะใส่ในภาชนะที่บรรจุใดๆก็ตามนั่นเองนะคะ รูปร่างคงที่ถูกต้อง ปริมาตรคงที่ถูกต้อง อนุภาคอยู่ชิดติดกันอย่างเป็นระเบียบก็ถูกต้องใช่ไหมคะ จากภาพเมื่อกี้อนุภาคของมันเป็นไงเอ่ย เรียงกันแน่นแบบนี้เลยใช่ไหม ติดติดกันเลย ของแข็งเสร็จแล้วไปอะไรอีกเอ่ย ของเหลวใช่ไหมคะ อ่า ก็คือมีรูปร่างไม่คงที่ แต่ว่ามีปริมาตรคงที่ ก็คือรูปร่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้ แต่น้ำหนักของมันเนี่ยเท่าเดิมนะคะ อย่างเช่นน้ำใช่ไหม ถ้าเราใส่แก้ว มันก็จะเป็นไปตามรูปทรงของแก้วใช่ไหม ถ้าไปเทใส่กะละมัง อ่า รูปร่างมันก็จะเป็นไปตามกะละมัง กะละมังใช่ไหมคะ แต่น้ำหนักของน้ำเนี่ยก็ยังเท่าเดิมเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนไป ต่อมารูปร่างของของเหลวเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ เมื่อตะกี้นี่เองที่ครูบอกไปนะคะ ว่าใส่กับแก้ว ใส่กับกะละมัง น้ำก็จะมีลักษณะตามภาชนะที่ใส่เนาะ เนื่องจากอนุภาคในของเหลวนะคะ อยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง เมื่อกี้ของแข็งเขาชิดติดกันเลยใช่ไหมคะ แบบนี้เลย ให้ให้มองเป็นชิดเนาะ ชิดติดกันนะคะ นี่ แต่ของเหลวน่ะ มันจะห่างออกมา ทำให้เคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ นี่ เช่นน้ำตา น้ำฝน จาม ใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะ การจัดเรียงอนุภาคของของเหลวใช่ไหม นี่มันมีที่ว่างให้เคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ ต่างจากของแข็งใช่ไหมที่ชิดติดสนิทกันเลย เคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำถามเนาะ ข้อใดเป็นสมบัติของของเหลว ก สามารถเคลื่อนที่ได้ ข อนุภาคเรียงชิดติดกัน ค รูปร่างและปริมาณคงที่ ปริมาณหรือปริมาตรเหมือนกันนะคะ ง รูปร่างและปริมาตรไม่คงที่ คำตอบคือ ก นั่นเองเนาะ สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ขอไข่ผิดเพราะว่าเป็นอนุภาคของอะไรเอ่ยเรียงชิดติดกัน ของของแข็งใช่ไหมคะ ต่อมารูปร่างและปริมาตรคงที่ ไม่ถูกเนาะ เพราะว่ารูปร่างเท่านั้นใช่ไหมคะ เอ้ย ปริมาตรเท่านั้นที่คงที่เนาะ รูปร่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุใช่ไหมคะ งองูก็เช่นเดียวกัน อ่ะต่อมาจะเป็นแก๊สนะคะ แก๊สเนี่ยมีรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่นะ อนุภาคของแก๊สจะอยู่ห่างกันมากกว่าของเหลวและของแข็ง ทำให้แก๊สเคลื่อนที่ได้ในทุกทิศทางนะคะ รูปร่างและก็ปริมาตรจึงเปลี่ยนไปตาม ขนาดของภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะคะ นี่อย่างเช่นอากาศใช่ไหม การย่างเนาะแก๊สในลูกโป่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการจัดเรียงอนุภาคของแก๊สนะคะ อยู่ห่างกันมากเลย ก็เลยทำให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะคะ ปริมาตร แล้วก็รูปร่างไม่คงที่เนาะ ไม่คงที่ทั้งสองเลยอันนี้ ยกตัวอย่างเช่น เอาไปใส่ใน ขวดที่มีฝาปิดใช่ไหมคะ มันก็จะมีรูปร่างเป็นขวดเนาะ ปริมาตรก็จะมีอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใส่เป็นกระป๋องที่มีฝาปิดใช่ไหม รูปร่างก็จะเปลี่ยนไป ปริมาตรก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ถ้า ใส่ในที่เล็กๆอะไรแบบนี้นะคะ อ่า คำถามก็คือ การเคลื่อนที่ของแก๊สข้อใดไม่ถูกต้อง ก ไม่มีการเคลื่อนที่ ข เคลื่อนที่ทุกทิศทาง ค เคลื่อนที่ตามภาชนะที่บรรจุ ง ไม่มีข้อใดถูกต้อง คำตอบคือ กอไก่ใช่ไหมคะ ไม่มีการเคลื่อนที่ผิดนั่นเองเนาะ เพราะว่าแก๊สเนี่ยเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ได้ทุกทิศทางเลย ข้อสองก็เลยถูกใช่ไหมคะ นี่ ข้อคอควายล่ะคะ เคลื่อนที่ตามภาชนะที่บรรจุก็ถูกเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ งองูก็ตัดไปเลยเนาะ เพราะมันถูกสองข้อแล้วใช่ไหมคะ แก๊สเนี่ย รูปร่างและปริมาตรไม่คงที่นะคะ โอเค เรามาสรุปกันว่าของแข็งของเหลวและก็แก๊สเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ โดยเริ่มจากของแข็งก่อน ของแข็งเป็นยังไงเอ่ย มีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ใช่ไหมคะ อนุภาคเรียงชิดติดกันเลยเนาะ ต่อมาเป็นของเหลวใช่ไหมคะ รูปร่างไม่คงที่ แต่ว่าปริมาตรคงที่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองใช่ไหมคะ อนุภาคก็จะไม่ได้ชิดติดกันเหมือนของแข็งใช่ไหมคะ ทำให้เคลื่อนที่ได้นะ และสุดท้ายแก๊สใช่ไหมเอ่ย แก๊สเนี่ยอนุภาคแล้วก็ปริมาตรใช่ไหมคะ ไม่ใช่อนุภาคค่ะ รูปร่างและปริมาตรเนี่ยจะไม่คงที่ทั้งสองเลยเนาะ แล้วก็อนุภาคจะอยู่กระจัดกระจายนะคะ ทำให้มันเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทางนั่นเองนะคะ โอเค นักเรียนพอจะแยกออกแล้วใช่ไหมว่าอะไรเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สเนาะ สามสิ่งที่กล่าวมานี้ก็คือสสารที่อยู่รอบตัวนักเรียนนะคะ มันต้องมีมวลแล้วก็ต้องมีที่อยู่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกชนิดบนโลกเลยนะคะ โอเค นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถถามครูได้นะคะ แล้วเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ